สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับบอสแตกคาคลิปอีกแล้วครับประกายแสงนาตีนะครับผมยอนฮีกิวผมเหลือเลือด 1.7 นะครับ 1.7% กับอีก ไม่ถึง 2 ล้าน ผมตีรอบละล้านได้อยู่แล้วนะครับผมไปอย่าไปแตกคาคลิปกันเหมือนเดิม เพราะว่าแทโอเราก็ทำแตกคาคลิปมาแล้วนะไปยอนฮีมาครับถึง turn แล้วเอาเซล่ากับซาร่า C12 ไปตีแต่ว่ามันอยู่ phase 2 <laughs> ไปเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการเติมเกม ร้านชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth ทั้งถูกและคุ้ม ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็กฟรี 1 แถม 1 และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด 25%และยังมีช่องทางการเติมที่หลากหลาย ใหม่ ช่องทางการเติมผ่าน S Pay Later ที่นี่ที่เดียวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น
อ่ะบอสยอนฮีนะครับก็ต้องเอา ต้องตี3เป้าแล้วก็ นั่นแหละตี3เป้าแต่ผมไม่ฝึกแล้วนะผมลุยเลยนะครับฝึกมาเยอะแล้วซึ่งโคลอี้อ่ะมันล้าง debuff ได้ก็คือยอนฮีมันจะมีแต่หลับใช่ปะล่ะโคอี้มันล้าง หลับได้นะครับโคอี้ก็ต้องทำต้าน100มาแต่ว่าผมเคยฝึกอยู่โคอี้โดนหลับนะครับโดนหลับ phase 2 phase 3โคตรสวยอันนั้นคือโคตรสวยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เราลุ้นแล้วกันลุ้นไม่ให้โคอี้หลับนะครับทีมที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นลูลี่ C2 นะเพิ่งได้มาเลยนะครับแล้วก็อันนี้จากกิจกรรมเนาะนะครับผมก็ทำมาประมาณนี้เพราะว่าตาคีมา 65 ส่วนจุดอ่อนนะมันจะได้อยู่แล้วจาก C2 นะเพิ่มจุดอ่อนมา 39 เลยนะโคตรเยอะนะครับเพิ่มไปอีก 10% แล้วก็บวกบิสกิตอีกก็จะเป็นจุดอ่อน100แล้วนะครับผมเน้นพลังโจมตีเวทอัตราคีแล้วก็ความเสียหายคีเยอะๆนะ ส่วนอัตราคีเนี่ย65 บวกกับแหวนอีก 10% เป็น 75 แล้วก็บวกกับนี่ฮะ เดโลนนะฮะเดโลนของผมบวกมา 19 นะครับซึ่ง ประสานกับมิโฮพอดีมิโฮพอนี้ C1 นะถ้า C2 ได้จะดีกว่านี้นะครับอัตราคี85อันนี้บวกอันนี้ผมพอดีเปลี่ยนของกันเลยแบบอัตราคี100ไปเลยนะครับผมก็จะไม่มีจุดอ่อนนะอันนี้ก็มิโฮ มาตีช่วยตีเฉยๆนะครับส่วนเฟส2นะครับจูลี่ตีขนาดได้จะดีมากนะแต่ว่าที่ผมซ้อมมาไม่ค่อยมีตีขนาดเท่าไหร่ซึ่งก็เลยเอาเป็นเซต PVP ไปใช้แล้วกันเพราะว่ายังไงบอสก็น่าจะแตกอยู่แล้วนะครับผมยังไงต้องตี2เฟสนะแล้วก็ยอนฮีนะครับเป็น damage หลักพร้อมกับเซล่านะครับซึ่งเซล่ามันก็ตีได้แล้วก็ส่วนซาร่ามากันหลับนะครับซาร่ามากันหลับ คุ้มกันหลับนะครับแค่นี้นะครับผมจัดทีมแค่นี้ส่วนที่เหลือนะครับเป็นบิสกิตนะครับเอามาเพิ่มจุดอ่อนแล้วก็เพิ่ม damage ตีบอสเนาะจะได้จบ1ล้านไวๆลีน่าก็เอามาซับเพราะว่าตีธรรมดาก็ heal นะครับผม แล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหายได้ด้วยใน phase ที่ยัง เรียกว่าไม่มีอะไรจะกดไม่มีอะไรจะกดก็เพิ่มปริมาณความเสียหายไปนะครับผมส่วนที่เหลือนะครับผมเฟส2ก็เหลือแค่วาเนซ่าลดพลังป้องกัน ตลอดเวลา 20% แค่นั้นแหละนะครับผมตัวใหม่เอามาใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวใหม่มันก็มี เพิ่ม ลดป้องกันเหมือนกัน เอลิเซียก็มีลดพลังป้องกันก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะก็อยู่ที่ว่าใครจะจัดยังไงแต่ผมจัดอย่างนี้ไปก่อนนะครับอันนี้ไม้ผมจะเต็มแล้วไปลุยกันครับ ไปครับ อาซุนีสวัสดีนะครับไม่เจอกันตั้งหลายไลฟ์ มาก่อนจบตลอดอะแต่ตอนนี้ได้ดูเต็มๆแล้วมาดูยอนฮีกันครับเริ่มแรกเราจะให้มีโฮปาดเวทบางไปก่อนเลยนะปาดไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวยอนฮีมันจะยิงเลเซอร์มา ฉีดดัชนีทำลายแล้วจะติดหลับครับแล้วโคอี้กลางครับจังหวะนี้การเรียน skill ก็จะประมาณนี้แล้วก็ต่อไปก็ลำเลยครับใช้บิสกิต buff ตีแล้วก็ลูลี่บนล่างบนได้เลยนะครับผมไม่ต้องสนอะไรละจังหวะนี้ ไม่ต้องสน heal ด้วยนะถ้าลีน่ามี skill ตีธรรมดาแล้ว heal เนี่ยไม่ต้องสนอะไรละ นะครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มันใช้ skill มันก็จะรีเลือดขึ้นมากลับมาเอง นะครับผม เนี่ยมันก็จะรีเลือดกลับมาเองนะครับ จังหวะนี้ คือถ้าทำลูลี่ C2 ได้จะดีมากนะครับลูลี่ C2 คือเพิ่มจุดอ่อนเยอะมาก ไปครับไปต่อถ้ามีโฮ safe safe หน่อยผมจะใช้แหวนนะแหวนชุบชีวิตนะครับผมเคยใช้อยู่ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับถ้ายืนไม่ไหวนะแต่นี่มันมีดูดเลือดอยู่แล้วเห็นปะ มันมีดูดเลือดอยู่แล้วนะครับ โอเคกดบนเสร็จมากดล่างต่อครับ เรากดล่างต่อมันจะวนมาพอดีนะครับ ล่างเสร็จ แล้วต่อไปโคอี้ก็ต้องล้างแล้วเพราะว่าดัชนียอนฮีกำลังจะมานะครับเนี่ยดัชนียอนฮีมาโคอี้ไม่ติดหลับดีมากครับเพราะโคอี้ก็จะล้างจังหวะนี้ให้ตัว damage เรานะครับผมปุ๊บมาโอเคล้างเสร็จปุ๊บอ่ะ phase นี้ก็จะว่างจะเพิ่ม damage ก็ได้หรือว่าไปกดลูลี่ก่อนก็ได้นะ อันนี้กดลูลี่ก่อน ยิงไปก่อนเพราะว่าต้องฮิวเลือดขึ้นมานะครับฮิวเลือดขึ้นมา จังหวะนี้อ่ะดูว่าอะไรมาก่อนอ่ะอันนี้เราเพิ่ม damage ละเพิ่ม damage มาครับอ่ะลีน่าก็จะได้กดตอนนี้แหละครับ แล้วก็ลูลี่ก็กดบนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราวนเลยนะครับผมวน นะครับอันนี้มีโฮไม่ตายถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ลูลี่ยิงเสร็จเดี๋ยวมีโฮป่าต่อนะครับ นี่820,000แล้วนะ loop ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวเชียวครับจังหวะนี้นี่ฮะมีโฮได้ป่าต่อครับ ปาดไป880,000ครับแล้วก็มีโฮปปาดอีกทีนึงแต่จริงๆเหมือนบิสกิตอันนี้ก็จะคุ้มเหมือนกันนะครับเอาบิสกิตก่อนแล้วกัน บิสกิตมาก่อนปุ๊บมา จังหวะนี้ยอนฮีก็จะยิงเรา เราก็กดล้างรอเลยครับ โอเคโคอี้ไม่ติดหลับ ล้างครับ อันนี้เลือกได้2อย่างก็คือจะให้ลูลี่ยิงเลยหรือว่ามีโฮปาดนะแต่ผมขอ มีโฮปาดก่อนดีกว่าจะได้จบสวยๆ มีโฮปาดก่อนลูลี่ ยิงจบเฮ้ยแต่เมื่อกี้ลูลี่ยิงอาจจะจบเลยก็ได้นะ60 turn ครับนี่ฮะ แล้ว turn สุดท้ายครับหลังไอ้เชี่ยยังไม่ถึงนะเนี่ยแย่แล้ว <laughs> นึกว่าถึงล้านแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวจบด้วยลูลี่ครับ64 turn ไม่เป็นไร โอเคส่วน1ล้านปุ๊บมันก็จะไป phase 2นะครับ phase 2ก็ยิงไปเลยครับเอาตัว damage ยิงอย่างเดียวเลย นะครับก็จะเป็นยอนฮีแล้วก็
ข้ามอง
เซล่านะครับปุ้งยิงไป
ความตายของเจ้า
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ นี่ไม่ตีขนาดจูลีครับนี่ตีขนาดจูลีบอกเลยตีขนาดจูลีถ้าเกิดทำเซตคีแล้วก็ความแรงคีนะเนี่ยตีขนาดจูลีจะตีแรงมากนะครับตีทีละแสน นะครับผมอันนี้บึ้มไป68ก็จะได้ประมาณล้านกว่าๆตรงนี้ นะครับผมถ้าเกิดทำจูลีได้ก็จะดีแต่ผมไม่ทำเพราะว่ายังไงรอบหน้าก็แตกอยู่แล้วครับแตกคาคลิปนี่แหละไปลุยกันต่อครับ turn ที่2ตาที่2แตกไปเลย <laughs> แต่คาคลิปแปลกๆมาเราก็จะวนเหมือนเดิมครับ แล้วให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง จัดไป ปุ้ง นี่โคลอี้ล้างครับ
9 ชิป
เราสามารถสลับ
9 ชิป
ทีมที่2มาไว้ทีมแรกก็ได้นะถ้าเกิดทีมที่2เราตึงกว่านะถ้าลูลี่ไม่ใช่ลูลี่กับมีโฮไม่ใช่ C2 อ่ะ เอาลูลี่กับมีโฮไปไว้ phase 2ได้นะครับเพราะว่าปั้นเซล่าซาร่ายอนฮีปั้นง่ายกว่าเยอะนะครับ อันนี้บอกไว้อันนี้บอกไว้ เราก็จบประมาณนี้พยายามจบ phase แรกให้ได้ล้านหนึ่ง ให้บอสจบ phase แรกให้ได้ก่อน นะครับผมอันนี้ผมทำได้แค่นี้แหละ นะครับแล้วยอนบอลยอนฮีก็จะแตกคาคลิปอยู่แล้ว นะครับตรงนี้ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส เพราะยังไงผมต้องตี2 phase อยู่แล้วนะครับต่อให้ได้1.5 ล้านมันก็ขาดอีก500,000อยู่ดีก็ต้องมาตีอีกรอบหนึ่งอยู่ดี นะครับ ไปต่อครับจังหวะนี้เวทเบาบางแล้วก็เตรียมล้างโคอี้ครับตอนนี้ต้องลุ้นให้โคอี้ไม่ติดหลับนะ โอเคนี่ฮะ ทุกคนครับโคอี้ติดหลับอันนี้ผมขอฮิวไปก่อน ถ้าโคอี้ติดหลับอย่างนี้ มันค่อนข้างลำบากครับ ค่อนข้างลำบากเลย โอ้โหนี่ฮะทุกคนได้เห็นครับโคอี้ติดหลับ เราจะถึง ไหมเนี่ย จะถึงไหมเนี่ยชิบหายแล้ว <laughs> จะถึงล้านไหมนี่ โอ้โหงานหยาบเลยครับอย่างนี้ต้องรีบให้มันปลุกขึ้นมานะตื่นไหม ไม่ตื่นด้วยอาลูรี่ยิงไปก่อน โอเคโคอี้ตื่นแล้ว เดี๋ยวโคอี้ล้างไม่ต้องล้างแล้วยิงไปเลย โอเค ไปถือว่าวิกี้ ลีน่า buff แล้วกันนะครับผม โอ้โห phase เปลี่ยนเลยครับจังหวะนี้ buff มาแล้วก็เดี๋ยวเวทเบาบางแล้วก็ลด turn buff เฮ้ยแต่มันจะยิงก่อนป่าวะ โอเคได้ ต้องลุ้นไอ้แต่นี้ยอนฮีน่าจะยิงก่อนโอเคอันนี้ต้องกดล้าง55ได้800,000นะ
ดี้
เราน่าจะยิงลูลี่เลยถ้ายิงได้นะแต่ยิงไม่ได้วะ ยิงไม่ได้อย่างนี้ต้องมีโฮก่อน โอ้โหเสีย turn ไปเลยครับฟรีๆ นี่ไง เห็นโคอี้ติดหลับอะต้านร้อยโคอี้ติดหลับเหลือจะเชื่อนะครับ64แล้ว เอาให้ได้ล้านหนึ่งอะแตกพอดีครับ66มา66 67 68ยิงครับหัวแตกครับ แตกคาคลิปครับบรึม เฮ้ยไม่แตกเหรอ เฮ้ยแต่น่าจะแตกอยู่ 900,000 909,000 นี่ไงพอดีนะครับแตกคาคลิปครับผมเป็นไงไม่ต้องกดตีต่อแล้วนะ กดออกมาเลยครับ แล้วยอนฮีก็จะลงไปนอนกองกับพื้นนี่แตกคาคลิปคลิปที่2แล้วนะเรียบร้อยครับแล้วก็เราจะได้รางวัลตรงนี้มาด้วย ได้กุญแจกับ แต้มนะเอาไปแลกได้นะครับ แล้วก็ นี่ฮะได้นี้มานะครับ อันนี้บอกเลยว่าดีมากเดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไร รางวัล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา เดี๋ยวนะ ทำไมกดรับไม่ได้ ดีฮะเกมดีครับ เกมดีครับกดรับไม่ได้โอเคออกมาก่อน เข้าไปรับใหม่ ได้ยัง โอเคต้องมากดรับตรงนี้ พอรับมาแล้วเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยนะครับผม แจ่มเลย ไปเปิดกันด้วยนะในกิวนะครับได้ทุกคนในกิวนะครับได้ทุกคนในกิวผมเปิดเลยนะอันนี้มันเป็นแบบสุ่มนะครับแต่ออฟตรงนะ อุ้ย นักฆ่าครับ อัตราจุดอ่อนนะครับ เอามาทำไมวะเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไร แล้วเผื่อได้ใช้นะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งช่างมันนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูเฮ้ยดูเลยก็ได้วิกกี้มันเซตอะไรวะเข้าเป้า ป่าวะ เสื้อ กี้รู้สึกจะเป็น หมอผีหรือผู้ปรับสมดุลนะมาดูตรงนี้ก็ได้แล้วก็ดูที่เป็น news อ๋ออันนี้ได้นี้มา เป็น พลังโจมตีทั้งหมดเหรอ ผลเข้าเป้าน่าจะใช้กับเมลคีได้อันนี้ เมลคีใส่ได้นะครับความเร็วโจมตีผลเข้าเป้าอันนี้เมลคีได้ เดี๋ยวลองกดพัฒนาสัก ครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับมี13มี 11M เอง โป้ไป
ลองดูกันสักตั้ง เยี่ยมเลย
อ๋อโอเคเอาบล็อกมาอีก <laughs> แต่เดี๋ยวเมลคีใช้บล็อกได้นะครับเอาไปไถด่านนะครับใส่บล็อกได้โอเคถือว่า เมลคีได้ใช้อยู่เพราะมีพลังโจมตีทั้งหมดด้วย นะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ยอนฮีก็แตกไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวดูว่าหัวกิวเราจะให้ตีตัวอะไรต่อไปนะเพราะว่าผมเหลือ6ไม้เลยเดี๋ยวต้องไปซ้อมกันก่อนระหว่างใครกับคาม่านะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านชื่นชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ